ราคาทองคำวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 14:48 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น 350 บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อ 52,000 บาท ขายออก 52,100 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 50,952 บาท 76 สตางค์ ขายออก 52,900 บาท มีการปรับทั้งสิ้น 5 ครั้งด้วยกัน ครั้งที่ 1 9:03 น.ปรับเพิ่มขึ้น 350 บาท ครั้งที่ 2 9:51 น.ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 3 11:02 น.ปรับลดลง 50 บาท ครั้งที่ 4 14:11 น.ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 54:48 น.ปรับลดลง 50 บาท ภาพรวมปรับเพิ่มขึ้น 350 บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
พี่เป็นความหวังของพ่อกับแม่ คุณอยากให้พี่เจอผู้ชายดีๆ อยากให้พี่เจอกับผู้ชายแมนๆแบบนั้น